สับกล้วย สับต้นกล้วย ไว้ตำเป็นอาหารไก่ เป็นการลดต้นทุน ให้กับการเลี้ยงไก่ ไม่ว่าเราจะเลี้ยงไก่สักกี่ตัว เราใช้อาหารสำเร็จรูปนิดหนึ่ง ผสมกับต้นกล้วย รำ ต้นกล้วย รำอ่อนๆ ซึ่งไปซื้อมากิโลละไม่กี่บาท แล้วก็มาผสมกับพืชผักใบเขียว ที่คิดว่ามีประโยชน์ เช่นผักบุ้ง ตามท้องทุ่ง เราสามารถไปเก็บมาได้ แต่ที่นี้ที่ผมใช้ตอนนี้คือใบหม่อน ใบหม่อนซึ่งปลูกไว้ข้างบ้านนี่แหละ เอามาสับ ผสมรำ ผสมรำอ่อน สับไว้พอประมาณ สับดูให้ดูว่ามันไก่มันกินได้ไหม แล้วตอนหลังเราก็เอาอินทรีย์สังเคราะห์แสง ซึ่งมันจะช่วยให้ไก่เป็นไข่สีแดง ไข่ไก่จะสีแดง สดใสน่ากิน หากเราให้มันผสมด้วยอินทรีย์สีแดง ซึ่งมันจะทำให้รำอ่อนที่เราผสมลงไปเนี่ยมันจับตัวกับผักที่เราสับ มันเป็นการล่อให้ไก่ได้กินของจำพวกนี้เข้าไป จะสับพอประมาณ ซึ่งผมได้ใช้กาบกล้วยประมาณ 3-4 กาบ มาหั่นเป็นเสี้ยว เพื่อที่จะให้มันสับน้อยลงเนี่ยมันหั่นเป็นเสี้ยวแบบนี้ก่อน หรืออาจจะเสี้ยวเล็กลงอีกก็ได้ หรือใครมีวิธีไหนที่สะดวกที่จะทำ มันอยู่ที่ว่าเราจะทำหรือไม่ทำนี่แหละ วิธีการสับเนี่ย ของพวกนี้มัวแต่คิดอยู่มันก็ไม่ได้ มีแต่คิดจะดีแต่ไม่ลงมือทำ มันก็ไม่ได้ประโยชน์ สับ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 แบบนี้แล้วก็มันก็จะเล็กลงมาเห็นไหมนี่ก็คิดว่าไก่มันคงจะกินได้แล้วแหละ แล้วก็เอาใส่ในกะละมัง ซึ่งเตรียมไว้อยู่ข้างล่าง วิธีการนี้ใครนำไปประยุกต์ใช้ได้หมด มันอยู่ที่ความขยันของคนเรานี่แหละ ถ้าเราคิดว่า เรามีเงินมีทองเยอะแยะ เลี้ยงไก่ให้กินแต่หัวอาหารอย่างเดียว มันก็ได้อยู่แต่ว่า พืชผักบางอย่างเรานำมาประยุกต์ได้ นำมาใช้ได้ หรือว่าเราจะเอาอย่างต้นกล้วยนี่เราก็สามารถเอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักก็ได้ ปุ๋ยอะไร ปุ๋ยน้ำจืดอะไรพวกนี้ ก็เอาไปทำปุ๋ยหมักแบบนั้นก็ได้ซึ่งในคลิปที่แล้ว แฟนก็ลงไปให้ดูแล้ว แต่ถ้าใครมีเครื่อง สับต้นกล้วยแหละ ใครมีตัวโน้นก็สำหรับคนที่เลี้ยงไก่เยอะๆ100 ตัวขึ้นไปนะใช้เครื่องพวกโน้นนะก็ได้ ทุกวันนี้ ถ้าเราไม่รู้จักมา ทำมาประยุกต์ใช้แบบนี้ก็ ทรัพยากร บางอย่างมันก็จะสูญเปล่า แต่ต้นกล้วยถ้าเราไปทิ้งไว้ตาม ต้นไม้ ตามที่ใดก็แล้วแต่มันก็จะกลายเป็นปุ๋ยตาม แล้วก็มันจะช่วยให้ ต้นไม้ต้นนั้นที่เราไปวางไว้นะมันชุ่มชื่น แล้วก็จะมี พวกจุลินทรีย์ ที่มันเกิดขึ้นมาตามธรรมชาติของมัน มันก็ช่วยได้อยู่ ทุกอย่างครับต้องลงมือทำ ลงมือทำคือคำตอบ สำหรับทำเกษตรทุกอย่างถ้าเราไม่ลงมือทำเราก็จะไม่รู้ลองผิดลองถูกลองไปเรื่อย เราต้องลองดู ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวสำหรับทำเกษตร เพราะแต่ละพื้นที่ดิน น้ำ อากาศมันไม่เหมือนกัน บางอย่างเหมาะสำหรับอีกจุดหนึ่งแต่อีกจุดหนึ่ง มันไม่ได้ อย่างแถวบ้านเนี่ยแถวบ้านมันจะเป็นพื้นที่ทางโคราชส่วนมากจะเป็นพื้นที่ดินเค็ม มันก็ต้องปรับประยุกต์กันไปเรื่อยๆ อย่างนั้นมาเลี้ยงไก่เนี่ย ต้นกล้วยเราปลูกไว้ หลังจากได้ ฟันกอกล้วยแล้ว ฟันกอกล้วยถ้าเราเอากล้วยกองทับถมไว้ตามต้นกล้วย มันก็ได้อยู่ แต่อันนี้ เราต้องการเอากล้วย ที่เรากินลูกกินผลมาแล้ว เราก็นำมาทำมาเป็นอาหารไก่ ทำมาเป็นอาหารไก่ มันก็ได้อีกต่างหาก ขยันขยันกัน มันก็จะมี ความสำเร็จขึ้นมาเอง สับๆแบบนี้ แล้วต่อไปก็จะ หั่นใบหม่อนใบหม่อน ใบหม่อน ใบหม่อนมันมีสรรพคุณทางยา โดยการที่เรานำใบหม่อนมาต้มน้ำมันก็จะเป็นสรรพคุณทางยาได้ และเราให้ไก่กินไก่ก็จะได้ มีสุขภาพที่แข็งแรงไก่ไม่เป็นโรค ไก่ไม่เป็นโรคคนกินไข่ของมัน ก็จะมีสุขภาพแข็งแรง การไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐ เราก็ต้องหากินของที่เป็น ประโยชน์แบบนี้แหละ จากต้นกล้วยที่ว่ามันแข็งๆพอเราสับ มันก็จะทำให้อ่อน พอผสมน้ำพอผสมรำ ผสมจุลินทรีย์เข้าไป ผสมหัวอาหารเข้าไป ซึ่งถ้าเราทำทุกวันก็จะประหยัด ต้นทุน ในการเลี้ยงไก่ได้ นี่แค่นี้เราก็ได้แล้ว นี่ก็ประมาณกิโลกว่าแล้ว กิโลกว่าถ้าเราไปซื้อหัวอาหารกิโลกว่าก็เราไป20กว่าบาท ถ้าเราสะสม20กว่าบาทนั้นเอาไว้ เราก็จะมีเงิน เหลือเก็บ เอาไปใช้จ่ายทำอย่างอื่นที่เป็นประโยชน์ต่อ ชีวิตและครอบครัวเราได้ ในเกณฑ์นี้ไก่ก็จิกกินได้แล้ว ขนาดก็กำลังพอดีแล้วทีนี้ก็ เอาใบหม่อนเนี่ย เรียงกัน ให้เป็นตับเป็นตับ หลายๆชิ้นหลายๆชิ้น มีดที่คมอยู่แล้วเราก็สามารถหั่นลงไปได้เลย ก้านมันก็ได้ พอเราหั่นแล้วมันก็ จะเล็กเอง หลายๆชั้น เพื่อที่จะ ทุ่นแรง แค่นี้ก็พอก่อน เจ็ด นี่ใบหม่อนประมาณ40ใบดอกม้วนครับม้วนครับ ตรงนี้ถ้าเราจะทิ้งก็ได้แต่ ถ้าเราจับไว้มันก็จะเป็น เล็กไปเองของมัน
ระวังนิ้วนะคะ
เนี่ย หั่นเหมือนใบชะพลูเลยใช่ไหมล่ะเห็นไหม
ระวังนิ้วนะจ๊ะ ถ้าเด็กดูต้องให้ผู้ใหญ่อยู่ข้างๆนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ